จะเป็นรูปพี่กันในมุมต่างๆที่ยืนอยู่ใช่ไหม เราก็ไปกดเลือกสมมุติเราจะใช้รูปนี้ เราก็ create ค่ะมุมบน create เลยนะ เสร็จแล้วไปเอารูปที่เราทำเสร็จแล้วอัปโหลดไว้ มายืนกับพี่กันเช่นพี่เอ๋จะยืนกับพี่กันหน้าลิฟต์ แต่แดง แต่พี่เอ๋ไม่อยากยืนคนเดียวเอาน้องตั้งเห็นไหม ทุกคนดูนะ Photo Room พี่จะให้มันอยู่พ้นจากพื้นที่ที่เราใช้รูปถ้ามันอยู่ตรงเท้าเท้าเราจะหายนี่มันเป็นเทคนิคการใช้ของฟรีแบบมีสไตล์โอเคป่ะเราจะไม่เห็นโลโก้อันนั้นเกะกะลูกตา พี่ไม่อยากให้พี่เอ๋ยืนคนเดียวค่ะพี่อยากให้น้องวิมลมายืนข้างพี่เอ๋ด้วยค่ะนี่เห็นไหมเหมือนกันเลย จับเข้าไปวิมลคนการใส่เข้าไปนี่มายืนด้วยนี่กัน เท้าหาย ยืนด้วยกัน ยืนกันไปค่ะกับพี่กันนี่แหละสองคนโอเคไหม ได้ไหมจ๊ะ แบบนี้ เนี่ย พอครอปรูปมาแล้วเท้าหายมันก็จะกลายเป็นรูปไม่มีเท้าแบบนี้เห็นปะคุณต้องละเอียดนะทำรูปอ่ะคุณต้องละเอียดนะเห็นไหมมันจะวางยากละกลายเป็นคนเท้าไม่มีละเห็นไหม นี่อ่ะโอเคกด save เลย ได้แล้วนะอีกหนึ่งรูปแล้วนะเห็นไหมที่ได้อีกหนึ่งรูปแล้ว อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ อะไรของมันมันทำเร็วจังวะไม่ทันอ่ะไปที่ตั้งแต่เข้า Canva ไปตั้งแต่เข้า Canva กดบวก Edit Photo เนาะแล้วก็ไปเลือกรูปที่กันที่เราอยากยืนข้างเขาอยากให้เขายืนอยู่ข้างเธอตรงไหน นี่แน่กระโดดรถเต้นใช่ไหมเธอมายืนนี่มายืนกับฉันนี่กด Create ข้างบน กด Create ข้างบนนะ มาแล้วพี่กันมาแล้วกดเครื่องหมายบวกแล้วไปที่อัปโหลดเลยอัปโหลดอัปโหลดใครยังไม่ยืนข้างพี่กันเด็กชายก้างมานี่สิ นี่ยืนข้างพี่กันตรงนี้ อ่ะ ยืนลอยๆกับเขานี่แหละ พี่กันกระโดดใช่ไหมเธอ มายืนฝั่งนี้ดีกว่า เด่นดี ใส่ชุดน่ารักเนาะมีกระโปรงเนาะ นี่อ่ะ ดีไหมดีไหมมุมนี้ดีไหม นี่หลอนๆไปอ่ะใครไปยืนอีกสักคน เด็กหญิงเกลมา มายืน ยืนด้วยกันนี่แหละเยอะๆอ่ะโอเคไหมได้ยัง มีที่อยู่ เอาพี่ยุ้ยแล้วกัน มาพี่ยุ้ยยืนนี่ยืนไปโอเค ได้ไหม ได้ยังอ่ะ สี่คนรวมกันนี่สี่คนรวมกัน ได้แล้วนะได้แล้วนะ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าจะไปทำวิดีโอแล้วนะ พิดออกจาก Canva แล้วนะพิดไปที่วิดีโอแล้วนะทุกคน วิดีโอมันง่ายมากจริงๆกดเข้าไปที่วิดีโอแล้วกด new กด new แล้วนะกด new แล้วนะ สิ่งที่เรามีอยู่ก็คือรูปภาพเพราะฉะนั้นกด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ลูกอ่ะใส่เข้าไปจะใส่กี่ลูก15 16 17 18 19 20ลูกแล้วอ่ะ21 22 23
ให้หนูไปทำวิดีโอตรงไหนแอปอะไร
25 26 27 28 29 30
โฟโต้
31 32ใช่ค่ะเลือก photo เห็น photo ไหมไปเลือก photo แล้วเอารูปที่เราจะใช้ ที่เลือกไปทั้งหมด32รูปจับติ๊กถูกเข้าไป รูปทั้งหมดจะเข้ามาอยู่ในนี้ตอนนี้แล้ว รูปทั้งหมดเข้ามาแล้วนะ มันขึ้นเครื่องหมาย I InShot เรากด free remove ค่ะเราไม่เอาโลโก้ InShot กด free remove มันจะขึ้นโฆษณาประมาณ ไปปล่อยมันไป10 วิให้โฆษณามันวิ่งไป
เข้าไปทำวิดีโอในอินเสิร์ตใช่ไหมคะ
InShot ค่ะเข้าโปรแกรม InShot ค่ะ InShot นะ IN in เจอไหมอ่ะเดี๋ยวดูให้นี่ InShot ตัวนี้สีแดงเห็นไหมคะสีแดงมุมบนขวามือสีแดง กดเข้าไป กดเข้าไปนะเมื่อกี้พิดเลือกรูปไปแล้ว เลือกรูปไปแล้วนะ ทันไหมทันไหม เมื่อกี้เลือกรูปไปทั้งหมด30กว่ารูปค่ะทุกคนนี่30กว่ารูปนี่ใส่เข้าไปเต็มไปหมด เต็มไปหมดเห็นยังเห็นยัง มีรูปแม่แพทด้วย30กว่ารูปทุกคน ทีนี้ ขนาดของรูปอะค่ะ มันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นน่ะพี่จะเลือก background ให้มันเป็นรูปเบลอเห็นไหม มันมีเบลอหลายระดับนะเห็นไหม เป็นรูปชัดเลยก็ได้เป็นรูปเบลอไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะไม่กวนตาพี่เลือกเบลอเป็นอันที่4เนาะ อันนี้มันกวนตาอ่ะเบลออันนี้กดติ๊กถูก ถ้าเกิดเราอยากให้มันเลือกทั้งหมดในทุกอันให้มันเบลอเท่ากันเนาะเบลออันที่4ถูกข้างขวาคือ1ถูกถูกข้างซ้ายคือถูกทั้งหมด 30 กว่ารูปนั้นจะถูกเลือกให้เป็น apply all ก็คือเลือกทั้งหมดนะคะ กลายเป็นรูปเบลอเท่ากัน โอเคไหมอย่างบางรูปพีทอยากให้มันเต็มพื้นที่พีทเข้าไปที่ Canvas แล้วก็ขยายมันใช้นิ้ว2นิ้วถ่างออกมาค่ะ ถ่างรูปออกมาให้เต็มเห็นไหม เห็นไหมเห็นยัง แต่ถ้าถ่างออกมาให้เต็มอ่ะรูปมันจะหายเนาะใช่ปะ ตรงนี้ก็ได้เลื่อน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 เห็นไหมเห็นไหม เห็นที่เครื่องหมายที่เป็น-10 -12ไหมคะเนี่ยเรายืดขยายรูปจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน สมมุติว่า ไปที่0ก็คือจะพอดีเนาะ กด ถูก เดี๋ยวตอนนี้รูปมันจะอยู่ที่2นาที40วิรูปทั้งหมด2นาที40วิซึ่งเยอะเกินไป เยอะเกินไปเนาะสำหรับการทำวิดีโอเขาให้เราส่งรูป ทั้งหมดแค่1นาทีเพราะฉะนั้นเราจะไปกดเร่ง speed มันค่ะทุกคน speed อยู่ข้างล่างนี้ อยู่ใต้เครื่องหมาย play เห็นไหมกดเข้าไปที่ speed นะ ตอนนี้มัน5วินาที ขอเลื่อนเหลือแค่ 1.6 วินาทีกด apply all ปึ๊บ ตอนนี้เหลือ47วิแล้วแปลว่าเวลาเหลืออยู่งั้นขยับมาเป็น 1.7 สิ apply all อีกครั้ง53 วิแล้วเนี่ยเราปรับไปเรื่อยๆนะทุกคนเราไม่รู้หรอกว่ามันจะจบที่เท่าไหร่เราก็ลองไปเรื่อยๆ59 วิ 59.6 วิกด play ดูค่ะ เห็นไหม กด play ดูนะนี่คือรูปทั้งหมดที่เราทำไว้ใครส่งการบ้านแปลว่าคนนั้นจะมีรูปขึ้นในวิดีโอนี้ เห็นยัง โกโกวาพารวยกุมภาล่างเงินแสนเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม ง่ายป่ะเนี่ยคุณได้แล้ววิดีโอ ง่ายป่ะ ได้ไหมอ่ะ พอได้ไอเดียไหมอ่ะ ไปลองทำนะ โหพี่นัดมาเป็นแพ็คเลยเว้ยนี่สะบัดผมด้วย ได้ไหมได้ไหมพอได้ไหม ทีนี้มันเหลือแค่เรื่องเพลงและที่จะต้องใส่ ซึ่งมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น เดี๋ยวพี่จะกด save วิดีโออันนี้แล้วนะ ตอนนี้เวลามันอยู่ที่กี่โมงแล้วเนี่ย อ่ะ บ่ายโมง 59จะบ่าย 2อ่ะโอเคพี่กด save แล้วนะพี่จบแล้วนะวิดีโอนี้พี่จบแล้วนะกด save เลือก resolution หน่อยค่ะ resolution คือความละเอียดพี่เลือกที่ 4K ไปเลยให้มันละเอียดมากสุดเท่าที่จะทำได้กด save เลย กด save เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวไปที่ TikTok กันใครไม่มี TikTok บ้างใครไม่มี TikTok ไปโหลด TikTok ตอนนี้เลยค่ะที่ในขณะที่วิดีโอโหลดอยู่ไปโหลด TikTok กันเลยเดี๋ยวพีชจะหาเพลงนี้แล้วใส่รูปนี้เข้าไปแล้วก็แชร์เลยดีไหม มันไม่สวยหรอกแต่ว่าก็จะแชร์ให้ทุกคนดูว่ามันออกมาแบบนี้จริงๆพี่จะตัดต่อใหม่ให้มันดีกว่านี้ พี่จะรอทุกคนก่อน โอเคปะ แต่จะแชร์ให้เห็นว่าการสอนครั้งนี้ได้งานอะไรออกมาหนึ่งชิ้นดีไหม แล้วทุกคนก็ไปลองเล่นดูเนาะ ตอนนี้ใน TikTok มีคนดูอยู่ประมาณแบบ200กว่าคนเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปคลิปบ้าๆบอๆจริงๆตองๆของพี่อะ อ่ะโอเค ไปแชร์มันที่ TikTok ไปเลยค่ะกดที่ TikTok เลยค่ะ มาแล้ว TikTok มาแล้วมันเลือกให้แล้วเห็นไหม เนี่ยมันก็จะดูว่าทั้งหมด 59.6 วินาทีเนาะกดถัดไปเลยค่ะกดถัดไปเลย กดถัดไปนะมันประมวลผลวิดีโออยู่ เดี๋ยวเราจะต้องไปกดเลือกเพลง ทันไหมนะทุกคน มารุมมาตุ้มป่ะมันหลายแอปหลายสิ่งหลายความอยู่เนาะใช่ป่ะ ไม่มีอะไรง่ายเลยค่ะถ้าเราไม่เริ่มทำ พอเราเริ่มทำทุกอย่างมันจะค่อยๆง่ายขึ้น ยาวมากเลยนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคิดกลับมาแล้วในซูม ทำไมเงียบครับ หรือเน็ตผมไม่ดีเฮ้ยจริงเหรอเงียบเหรอ เอาดีๆ ได้ยินปะเนี่ย มีใครไม่ได้ยินบ้างใครไม่ได้ยินกดศูนย์มาหน่อยตกใจเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้เงียบเมื่อกี้เงียบจริง
เงียบตอนไหน
สักพัก
เงียบตอนไหน
สักพักแล้ว
ที่ผ่านมาเงียบ ตอนทำวิดีโออะเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
ก็ไม่ได้ยินเสียงพี่พีทเลย
หรอ เงียบยาวใช่ไหมถึงว่า พูดกับใครแล้วทุกคนเงียบหมดก็เลยแบบงงว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ะไม่เป็นไรแต่ว่าพอได้ไอเดียเนาะ มันเงียบเนี่ย โอเคอ่ะโอเค ได้ไหมอ่ะพอทำได้ไหมเหลือกันอยู่14คนเนาะประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยว ทำลองทำแล้วส่งมานะคะลองส่งมาในห้องพารวยดูเนาะใครติดขัดตรงไหน ถามมาทักมาตอนนี้เลยค่ะใครไม่ทันเปิดไมค์เลยเดี๋ยวพี่สอนใหม่ตอนนี้เลยนะใครไม่ทันตรงไหนบ้างนะ คิดรอ เร็ว หรือว่าอยากไปลองเล่นแล้วอยากไปลง TikTok เองแล้วไป จะได้ปล่อยทุกคนแยกย้ายเนอะบ่าย 2แล้ว อ่ะใครมีคำถามไหมเปิดไมค์เลย เร็ว จ๊ะเอ๋ จุกรู แหมทำงานกันอยู่ละสิ <laughs> แต่งรูปกันอยู่ละสิเงียบขนาดนี้ใช่ไหม แต่งรูปกันอยู่ป่ะ เงียบจังอ่ะ ใครมีคำถามไหมไม่มีพิดปิดห้องแล้วนะ <laughs> ปล่อยให้ทุกคนไปทำงานแล้วนะ พี่น้องพินตายพี่การ์ดพรจันดาพี่ยุ้ยใครอ่ะพี่นีพี่เอ๋ทันไหม พี่เอทันไหม ทันเนาะทันเนาะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ เดี๋ยวมันลบภาพพื้นหลังไม่ได้มันลบภาพพื้นหลังไม่ได้ค่ะ
จ้าจ้า
เอาลงที่
ลบภาพพื้นหลังอันไหนอ่ะ อันไหนจ๊ะ
คือพิมพ์ เอาลงที่แคนวานะคะ ที่ อัน แล้วมันภาพพื้นหลังเป็นสีขาวอยู่อะ
อ๋อเข้าไปที่อันนี้ก่อน
ลบใน Photoroom ก็ไม่ได้
เข้า Photo Room ก่อนยังเข้า Photo Room ยัง
เข้าแล้วแล้วมัน
เอารูป
ลบออกมามันก็ยังเห็นข้างหลังเป็นสีขาวอยู่ มันไม่เป็นแบบ
save ผิดแน่นอน
โล่ง
save ผิดแน่นอนอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่แชร์ใหม่พี่แชร์หน้าจอไปที่ Photo Room กันอ่ะใครทำไม่ได้มา ไป Photo Room เลยไป Photo Room กันค่ะไปดูกันไปดู Photo Room เลยไป ดู Photo Room เลยนะ เข้า Photo Room เสร็จแล้วกด Start for Photo เลย แล้วไปเลือกรูปค่ะ อันไหนเป็นพื้นดำอยู่ เราอยากคัดใช่ไหม สมมุตินะพี่เลือกรูปพี่กันเลย เลือกพี่กัน ปื๊ด เหลือพี่กันกับเกลสองคนละ กดเลือกอันที่เป็นพื้นแบบนี้นะ ต้องเป็นพื้นแบบนี้เท่านั้นนะคุณ เป็นพื้นแบบอื่นไม่ได้นะ มันจะ save แล้วมันติดนะ เอาแบบนี้นะ เสร็จแล้วกด save เลยข้างบน เห็นไหม
เอาใหม่อีกทีที่จ๊ะ คุณครู
เสียงหายจริงๆค่ะเนี่ย
อ่ะพี่พีทพูดอยู่ได้ยินเปล่า
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเค เมื่อกี้เน็ตหลุด เมื่อกี้พี่พีทหลุดออกไปจากห้องพีทหลุดห้อง
เนี่ยตะเกียส่งไลน์ส่งภาพเข้าไปในไลน์ค่ะภาพมันออกมาเป็นแบบนั้นอ่ะ
หลุดเมื่อกี้
พื้นมันเห็นพื้นสีขาว
ไหนดูหน่อย กด save อะไร กด save ที่ไหนมันถึงเป็นแบบนั้นได้ กด save ผิดแน่นอน1,000,000%
ในโฟโต้รูมเลยค่ะ
save ผิดแน่นอน 1,000,000%อ่ะไปดูอีกครั้งนะ
มันไม่ลบภาพ
ไปดูอีกครั้ง กด save แบบพีทนะ มันจะได้รูปที่เป็นโปร่งใสนะ กด save แบบนี้ กด save แบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพี่แชร์ห้องก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้พีทหลุดขอโทษที อ่ะ กด save แบบนี้จ้ะ กด save แบบนี้นะ นี่นะ เอาที่เป็นพื้นหลัง เป็นตารางขาวเทาเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นรูปนะ ต้องเป็นตารางแบบนี้นะ ถึงจะ save ได้นะ อ่ะ เห็นไหม ต้อง save อันนี้นะคุณ ห้าม save อันอื่นเด็ดขาด save อันอื่นคุณติดพื้นขาวแน่นอน กด save อันนี้ค่ะ save อันนี้เลย save to gallery save อันนี้เลย เห็นยัง อ่ะ ทีนี้ยังไงก็เจาะแล้วพื้นอ่ะ เนี่ย อัปโหลด อ่ะ ไปดู Photo Room นี่ไง สี่มนุษย์ลอยอยู่บนอากาศ สี่มนุษย์นี่ยอดมนุษย์ทั้งสี่ นี่พี่กันมีสองคนเลยทีนี้ นี่เห็นไหมมันจะไปมีพื้นได้ยังไง มันต้องไม่มี นี่พี่กัน นี่อ่ะ เห็นยัง พี่กันสองคนเลย เท่ว่ะ ชอบ อ่ะ save เลยนี่อ่ะ ลองทำเลย ลองทำเลย ทำตามพี่เลยมา ดู พี่รอดู พี่รอดู พี่รอ ใครที่มีธุระหรือทำอะไรอยู่อยากไปลองเล่นเองออกจากห้องได้เลยนะคะ ไปเลย ไปลองทำเลย แล้วใครที่ยังไม่เสร็จยังทำไม่ได้อยู่กับพี่ก่อน เดี๋ยวพี่สอนให้จนกว่าจะได้ ถ้าไม่ได้พี่จะไม่ปล่อยออกไป <laughs> พี่สัญญา พี่ไม่ชอบ ทำอะไรทำไม่ได้ได้ไงวะ มันต้องได้ดิ